สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ สวัสดี ម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាจ้า มาเจอกับโสภาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ โสภาได้ทำนึ่งปลานะคะ นึ่งปลาแบบง่ายๆ ค่ะ ซื้อปลามาจากร้านนะคะ ที่เขาแล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โสภาก็เลยเอามานึ่งกับผักที่โสภาปลูกนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนี่ค่ะ น้ำจิ้มแบบง่ายๆ นะคะ มาค่ะทุกคน มากินนึ่งปลาด้วยกันค่ะ ซูกินี่ อันนี้โสภาซื้อมาจากร้านนะคะทุกคน ของโสภายังไม่โตนะคะ แซ่บๆ ค่ะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งของโสภานะคะ ผักกวางตุ้งจากสวนของโสภาค่ะ ใช้มือเลยนะคะทุกคน ได้บรรยากาศมากค่ะทุกคน นั่งกินข้าวอยู่ตรงที่สวนหลังบ้านของตัวเองนะคะ มาค่ะทุกคน กินปลานึ่งนะคะ อยู่เมืองนอกก็มีแมลงวันนะคะทุกคน รู้ด้วยนะคะ รู้ด้วยนะคะว่ามีของอร่อยอยู่ตรงนี้ กลิ่นปลาร้านะคะ แมลงวันนี้ไวมากค่ะทุกคน เอาอาหารมากินนอกบ้านไม่ได้นะคะ ต้องบินมาทดสอบเรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่าได้กลิ่นปลาร้านะคะ เขาก็มาไวค่ะ <laughs> น้ำจิ้มของโสภา โสภาใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ มันถึงจะแซ่บ อร่อย ไปไกลๆ เลย มาเด้อเพื่อนๆ มาเด้อ ช้อนก็มีนะคะ แต่ขออนุญาตใช้มือ แซ่บๆ เดี๋ยวโสภาขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ